สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่ 1 แล้วนะคะ ก็คือ ระบบสีในงานกราฟิกนะคะ สีต่างๆนั้นนะคะมีอยู่มากมาย ซึ่งแหล่งกำเนิดของสี และวิธีการผสมของสี ตลอดจนรู้สึกที่มีต่อสีของมนุษย์นะคะ แต่ละกลุ่มย่อมไม่เหมือนกันนะคะ สีต่างๆที่ปรากฏนั้น ย่อมเกิดจาก แม่สีในลักษณะที่แตกต่างกันตามชนิดและประเภทของสีนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความหมายของสีกันนะคะ สีนะคะหมายถึงลักษณะกระทบต่อสายตาให้เห็นเป็นสี มีผลถึงจิตวิทยาคือ มีอำนาจให้เกิดความเข้มของแสงที่อารมณ์และความรู้สึกได้ การที่ได้เห็นสีจากสายตาจะส่งความรู้สึกไปยังสมองทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆ ตามอิทธิพลของสีเช่น สดชื่น ร้อน ตื่นเต้น หรือจะเป็นเศร้านะคะ แม่สีนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดคือ แม่สีของแสง RGB และก็แม่สีวัตถุธาตุนะคะ เดี๋ยวเรามาดู แม่สีของแสงกันก่อนนะคะ แม่สีของแสงนะคะ หรือ RGB นะคะ เกิดจากการหักเหของแสงผ่านแท่งแก้วปริซึม ซึ่งก็จะมีด้วยกัน 3 สีคือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะ อยู่ในรูปของแสงรังสี ซึ่งเป็นพลังงานชนิดเดียวที่มีสีนะคะ เรียนสามารถดูภาพตามได้เลยนะคะ ต่อมาแม่สีวัตถุธาตุนะคะ ก็คือ CMYK นะคะ เป็นสีที่ได้มาจากธรรมชาติ และจากการสังเคราะห์โดยกระบวนการทางเคมี โดยภาพจะถูกแยกออกเป็นแม่พิมพ์ของสีหลักเพียง 4 สีคือ สีฟ้า ม่วงแดง เหลือง และดำนะคะ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้วนะคะ ก็จะเกิดเป็นสีดำ ก็คือตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลาง วงจรของสีนะคะ วงจรของสีคือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ เริ่มตั้งแต่แม่สี 3 สี แล้วเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมาจนครบวงจร ซึ่งก็จะมีสีทั้งหมด 12 สีนะคะ ซึ่งแบ่งสีเป็น 3 ขั้นคือ สีขั้นที่ 1 นะคะ คือแม่สีก็จะมีด้วยกัน 3 สีคือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะ สีขั้นที่ 2 คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ระหว่าง แม่สี 3 สี จะได้สีเพิ่มขึ้นมาอีก 3 สีนะคะ สีขั้นที่ 3 คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่คู่ระหว่างแม่สี 3 สีกับสีขั้นที่ 2 แล้วก็จะได้สีเพิ่มขึ้นมาอีก 6 สีนะคะ รวมทั้งหมดเป็นกี่สีล่ะคะ 6 บวก 3 แล้วก็บวก 3 ก็จะได้เป็น 12 สีนะคะ สีกลางคือสีที่เกิดจากการผสมสีทุกสีในวงจรสีหรือแม่สี 3 สีผสมกันนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นสีเทาแก่นะคะ สีทั้ง 3 ขั้นนะคะ เมื่อนำมาอยู่ในวงจรจะได้ลักษณะเป็นวงล้อของสี เหมือน รูปภาพเลยนะคะ สามารถดูรูปภาพควบคู่ไปด้วยได้นะคะ ต่อมาวรรณะของสีนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 วรรณะนะคะ วรรณะของสีคือความแตกต่างของสีแต่ละกลุ่ม ในวงจรสีนะคะ โดยจะแบ่ง ตามความรู้สึกด้านอุณหภูมิ ก็จะมีด้วยกัน 2 วรรณะ ก็คือวรรณะร้อนกับวรรณะเย็น เดี๋ยวเรามาดูสีของวรรณะร้อนกันนะคะ สีของวรรณะร้อนนะคะ จะประกอบด้วยสีเหลือง ส้มเหลือง ส้ม ส้มแดง แดง และม่วงแดงนะคะ ส่วนสีวรรณะเย็นนะคะ ก็จะประกอบด้วยสีม่วง ม่วงน้ำเงิน น้ำเงิน เขียวน้ำเงิน เขียว และเขียวเหลืองนะคะ อันนี้คือ วรรณะของสีทั้งสองวรรณะนะคะ ต่อมาคือสีคู่ตรงข้ามนะคะ สีตรงข้าม สีตรงข้ามหมายถึง สีที่อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกันใน วงจรสี และมีการตัดกันอย่างเด่นชัดนะคะ ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งหากนำมาผสมกันนะคะ ก็จะได้สีกลางเป็นสีเทานะคะ ซึ่งก็จะมีด้วยกัน 6 คู่นะคะ ซึ่งก็จะได้แก่ สีเหลืองตรงข้ามกับม่วง สีแดงตรงข้ามกับเขียว สีน้ำเงินตรงข้ามกับส้ม สีเขียวเหลืองตรงข้ามกับม่วงแดง สีส้มแดงตรงข้ามกับเขียวน้ำเงิน และสีม่วงน้ำเงินตรงข้ามกับ สีส้มเหลืองนะคะ นักเรียนสามารถดูไปพร้อมกันกับครูได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ความรู้สึกเกี่ยวกับสีในเชิงจิตวิทยา หลายคนมีสีที่ชอบ แล้วเรามาดูกันว่าสีที่เราชอบเขาให้ความรู้สึกอะไรบ้าง ครูจะไม่อ่านหมดนะคะ ครูจะยกตัวอย่างเป็น อย่างสีละ 2-3 อย่างนะคะ แล้วนักเรียนสามารถมาดูเองได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสีแรกกัน สีแดงนะคะ ก็คือให้ความรู้สึกร้อนรุนแรงนะคะ ท้าทายตื่นเต้นเร้าใจนะคะ ต่อมาเป็นสีส้มนะคะ ก็คือให้ความรู้สึกร้อนอีกเหมือนกัน ร้อน แล้วก็จะมีความอบอุ่น ความสดใส ความเป็นวัยรุ่นนะคะ สีเหลืองคือให้ความรู้สึกแจ่มใส สดใสร่าเริงนะคะ สีเขียวคือให้ความรู้สึกสงบเงียบร่มรื่นร่มเย็นนะคะ สีน้ำเงินก็คือให้ความรู้สึกสงบสุขุมสุภาพหนักแน่นนะคะ เอาการเอางานด้วยนะคะ สีม่วงคือให้ความรู้สึกมีเสน่ห์น่าติดตาม ซ่อนเร้นแล้วก็มีอำนาจนะคะ ต่อไปสีฟ้านะคะก็คือให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งกว้างเบาโปร่งใสสะอาดปลอดภัยนะคะ สีขาวอาจจะมองเห็นยากนิดนึงนะคะ ให้ความรู้สึกบริสุทธิ์สะอาดสดใสเบาบางอ่อนโยนสีดำนะคะก็คือให้ความรู้สึกมืดสกปรกลึกลับสิ้นหวังแล้วก็ความตายด้วยนะคะ สีชมพูนะคะคือให้ความรู้สึกอบอุ่นอ่อนโยนนุ่มนวลอ่อนหวานความรักสีเทานะคะก็คือให้ความรู้สึกเศร้าอาลัยท้อแท้หดหู่นะคะและสีสุดท้ายคือสีทองนะคะให้ความรู้สึกหรูหรามีราคาสูงค่าความเจริญนะคะอันนี้คือความรู้สึกเกี่ยวกับสีในเชิงจิตวิทยานะคะถ้าเกิดนักเรียนอยากทราบเยอะกว่านี้นักเรียนสามารถไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้อีกนะคะนี่คือ ครูยกตัวอย่างมาบางส่วนแต่ความจริงมันยาวกว่านี้นะคะ ระบบสีที่ใช้กับงานกราฟิกนะคะก็จะมีด้วยกัน7ระบบคือ 1. ระบบสี RGB นะคะตามหลักการก็แสดงสีของเครื่องพิมพ์นะคะ 2 คือระบบสี CMYK นะคะตามหลักการแสดงสีของเครื่องพิมพ์นะคะ 3. ระบบสี HSB นะคะตามหลักการก็มองเห็นสีของสายตามนุษย์นะคะ 4. ระบบสี LAB นะคะตามหลักการแสดงสีก็จะไม่ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะคะสามารถใช้ได้กับทั้ง คอมพิวเตอร์เครื่องพิมพ์นะคะ 5 นะคะระบบสี Grayscale นะคะมักใช้แปลงสีเพื่อให้ไปใช้ในงานพิมพ์ด้านขาวดำนะคะ 6 คือระบบสี Bitmap นะคะ ประกอบด้วย2สีคือสีขาวและสีดำนะคะมักใช้กับภาพวาดที่วาดด้วยหมึกดำ ภาพลายเส้นแล้วก็ภาพสเก็ตนะคะและสุดท้ายคือระบบสี Index นะคะเป็นระบบสีจัดเก็บ เป็นระบบจัดเก็บสีโดยกำหนดให้1สีจะมีความละเอียดของสีไม่เกิน256สีนะคะ อันนี้คือระบบสีนะคะที่เขาใช้ในงานกราฟิกมันก็จะมีชื่อเรียกนะคะ ว่า สีแต่ละอย่างเนี่ยเหมาะกับงานด้านไหนด้านไหนด้านไหนแล้วก็สามารถเลือกไปใช้งานได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ เทคนิคการเลือกใช้สีกับ สีในงานออกแบบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรกเลยนะคะก็คือเลือกใช้สีตามทฤษฎีสีก็คือ สีที่มีเฉดที่แตกต่างกัน เราสามารถใช้งานร่วมกันได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราใช้สีที่มันใกล้เคียงกันมันก็จะ งานก็จะกลมกลืนไปเลยนะคะ ต่อไปคือสีคู่ตรงข้ามนะคะสามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ ต่อไปสีที่เรียงเป็นโทนเดียวกัน อันนี้ก็แล้วแต่งานนะคะ ทั้ง 3 สิ่งนี้นะคะจำเป็นมากในการที่เราจะออกแบบงานชิ้นไหนชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็สามารถไปเลือกใช้ได้นะคะ ต่อไปสร้างความแตกต่างของสีอย่างเช่น ภาพแรกนะคะคือตัวหนังสือสีแดงพื้นเอาเป็นสีครีม ภาพที่ 2 คือพื้นเป็นสีแดงแต่ตัวหนังสือจะเป็นสีอ่อนกว่า อย่างสไลด์นี้นะคะครูเลือกเป็นตัวหนังสือสีดำพื้นครูจะใช้เป็นสีขาวคือสามารถมองเห็นตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ต่อมาก็คือใช้เพียงแค่ 3-4 สีพอนะคะ และสุดท้ายคือใช้ทฤษฎี 60 30 10 นะคะ 60 คือสีพื้นนะคะ อันก็คือสีพื้นเนี่ยก็คือพื้นที่ใหญ่ๆเลยเราจะใช้สีรองแล้วก็สีเน้นนะคะ อันนี้คือเทคนิคการใช้สีในการออกแบบงานนะคะ ใบงานนะคะครูแจกให้ใส่แฟ้มไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คือระบบสีในงานกราฟิกนะคะ ก็จะมีตอบคำถามด้วยกัน 9 ข้อนะคะ อย่าลืมนะคะ บางคนส่งใบงานมามีด้วยนะคะ ไม่เขียนชื่อ แล้วครูไม่รู้จะให้คะแนนใคร ดังนั้นในการที่เราจะทำใบงานขั้นตอนแรกเลยเขียนชื่อนะคะลูก แล้วก็เขียนตอบมาสีหมายถึงวงจรสีมีทั้งหมดกี่ขั้นอะไรบ้าง วรรณะของสีแบ่งเป็นกี่วรรณะ สีคู่ตรงข้ามมีกี่คู่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกสีที่ชอบ มา 3 สีพร้อมกับอธิบายความรู้สึกนะคะ อันนี้ก็คือ บอกจุดเด่นและจุดด้อย ข้อ 6 ครูเพิ่งเห็นนะคะ อันนี้คือ เป็นอันเดิมนะคะ ยังไงนักเรียนก็ดูสีแล้วก็บอกรูปแบบการมองเห็น ซึ่งครูบอกไปแล้ว ข้อ 6 ครูขออภัยนิดนึงนะคะ ข้อ 7 ก็คือ RGB ย่อมาจากอะไร แล้วก็ย้อนกลับไปดู ข้อ 8 ก็เหมือนกัน แล้วก็ข้อ 9 ก็ตอบเป็น ชื่อระบบของสีตรงเนี้ย เลือกมาอันไหนอันหนึ่งนะคะ ส่วนการส่งงาน เราจะส่งกันในวันจันทร์ที่ 29 นะคะ เหมือนเดิม ใส่แฟ้มมาให้เรียบร้อย เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันอีกทีคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ